นอกลู่ต่อมาไปอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ ไปที่ผืนนาบ้านห้วยพอดครับมณฑลทหารบกที่ 28 จังหวัดเลยส่งทหารเกณฑ์ไปช่วยชาวบ้านทำนา เพราะทราบว่าช่วงนี้เป็นหน้านาครับ บางบ้านนั้นลูกชายไปเป็นทหารไปทำงานในเมือง ครอบครัวไม่มีกำลังทำนา ก็เลยส่งทหารเกณฑ์มาช่วยครับ ทหารเกณฑ์ก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ มาวันเดียวต้องการทำงานให้มีประสิทธิภาพได้งานมากที่สุด เปิดคลิปวิดีโอการดำนาของชาวไทยใหญ่ครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ศึกษาจากคลิปวิดีโอจนมั่นใจว่าทำได้แล้ว เวลาไปทำนาที่ห้วยพอดครับ ดูครับลีลาการดำนาเหมือนคลิปของไทยใหญ่ครับ แต่ว่านี่เป็นไทยแลนด์ ตั้งแถวหน้ากระดานครับ จังหวะแม่เป็นแบบทหารเลยครับ แป๊บเดียวครับ นี่ครับหนึ่งแปลงแล้วเป็นระเบียบซะด้วย